สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่เต็นท์ต้นยูสคาร์ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรี กรุงเทพสำหรับวันนี้นะอั้มพามาชมเป็น Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด เอส นะปี สองพันสิบ หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าโฉมนางฟ้านะ รถสวยมากนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ถ้าจัดเต็มไม่ใช้เงินดาวน์ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าๆนะสำหรับรถเก๋งขนาดกลางนะ แล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมก็ว่าได้นะ แล้วก็คันนี้นะใส่ชุดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะ แล้วก็ล้อแม็กหล่อๆมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพรถเดิม โครงสร้างการันตีนะ เครื่องยนต์เดิมการันตี แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์นะ ในส่วนของการดูแลหลังการขายนานถึง เก้าสิบ วันสำหรับเต็นท์ต้นยูสคาร์นะ การันตีโครงสร้างให้กับลูกค้าทุกคัน ตัวรถนะเป็นสีบรอนซ์ ไฟหน้าเป็นโคมรมดำนะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector กระจังหน้าเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้นะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ รถสวยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันกันเผื่อว่าใครนะที่สนใจนะ รุ่นกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทาง ไม่สะดวกเดินทางแจ้งเรานะ เรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะ บริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะ เจ้าของเดิมเปลี่ยน เป็นแม็กลายนี้มาให้นะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่า ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะ ใส่สเกิร์ตหล่อๆแบบนี้มาให้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านบนหลังคาเนี่ยเดิมๆ สีไม่มีถลอกลอกล่อนนะ หลังคาไม่บุบไม่ยุบ ไม่มีคราบสนิมนะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ ในส่วนของโลโก้ Honda เนี่ยมีทุกบานอยู่แล้ว แผงประตูด้านข้างนะ สภาพสวยนะ อันนี้ตัวหนังบุนิ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพดี กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะ เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกต่างๆ พวงมาลัยนะเป็นมัลติฟังก์ชัน เบาะหุ้มหนัง สีเทาแบบนี้นะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพสวยนะ เป็นรถที่พร้อมใช้งาน ในส่วนของตัวโครงสร้างนะก็หัวน็อตเดิมนะ ไม่มีรอยประแจถอดหรือไขนะ ตัวรอยสีมาร์กโรงงานสีฟ้าๆเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถคันนี้ให้ชมกันนิดนึงนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แปดร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรนะ ก็ถือว่าใช้งานมาไม่ค่อยเยอะนะแสนสี่ แอร์เย็น ด้านล่างมีช่อง power outlet นะคะ มีช่องเก็บของให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เกียร์ออโต้แบบนี้ ช่องเก็บของเยอะมากนะรุ่นนี้ ตัวพนักวางแขนสามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องเก็บของได้ รถสวยสภาพดีมาก ในส่วนของด้านบนเพดานนะก็ สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะหลังเนี่ย เบาะหลังเดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยขาดหนังไม่มีรอยยับรอยย่นเลย สภาพรถสวยมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชม ที่ด้านหลังกันบ้างนะสำหรับคันนี้ ใครที่ชื่นชอบนะ หรือว่ากำลังมองหานะ Honda Civic FD นะ หรือว่า Honda Civic นางฟ้านะ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะ คันนี้ สองแสนกว่าๆไฟท้ายเป็นแปดแฉกแบบ เอ่อ ขออภัยค่ะ เป็นแปดเหลี่ยม ไม่ใช่แปดแฉก เป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้นะ ใส่สเกิร์ตหลังท่อคู่มาให้ เซ็นเซอร์กะระยะถอยมีมาให้นะคะ ตะเข็บรอยพับต่างๆนะ ก็เดิมๆทั้งหมดนะ ภายในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะ มีถาดรองขึ้นรูปมาให้ด้วยนะคะ ตามร่องระบายน้ำนะ ก็ไม่มีคราบสนิมนะคะ เป็นตัวรถบอดี้เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นนี้สภาพสวยๆนะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมแบบนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะ คันนี้ ได้เข้ามาหนึ่งคัน ใส่สเกิร์ตหล่อๆ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้แบบนี้นะ เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพัน สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะ ก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันนะ เราเปิดทำการกันทุกวันเลยนะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะ เต็นท์ต้นยูสคาร์ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ หัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิมๆ ห้องเครื่องนะก็สะอาดสะอ้านนะ รอยสีมาร์กนะยังมีให้เห็นอยู่ ในส่วนของหัวน็อตต่างๆ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะรถการันตีโครงสร้าง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านด้วย ฝากกดติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ